มาเด้อกินแกงเห็ดเบิ่งแหน่ แกงเรียบร้อย เห็ดมาโรเน่ หรือว่าเห็ดเกาลัดนะคะ ชื่อเหมือนเกาลัด แล้วก็รสชาติคล้ายๆ กันนะคะ จะออกหวานๆ มันๆ นะคะ นี่นะคะ เวลาเคี้ยวก็จะกรุบกรุบกรุบ ส่วนตัวแล้วคิดว่าคล้ายๆ แกงเห็ดปวกในรสชาติ คือมีความหวานนะคะ โอ้ย ฮ้อน แซ่บ มามื้อนี้ก็เอากระติบข้าวน้อยมานำ ติบข้าวน้อยมานำ นี่นะคะ มากินข้าวป่าจริงๆ แต่ว่าเป็นป่าอยู่สวิสนะคะ <coughs> โอ้ย ฮ้อน สดกว่านี้ไม่มีแล้วทุกคน เพิ่งเก็บมานะคะ เก็บมาเสร็จก็ยังไม่ออกจากป่า ที่ปิกนิกเราก็มาแกง นี่ทุกคน เก็บแล้วก็มาแกงเลย โชคดีมากเลย ฝนลงเม็ด กินข้าวพอดี โอ้ แซ่บเดียว นะ ดอกสวยไหมทุกคน